สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันนะคะดาวมฤตยูค่ะมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังวิปริตเข้ามาอยู่ในภพการงานของท่าน แล้วก็มาอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเช่นนี้นะคะแสดงว่าในช่วงของเดือนธันวาคมปี65นี้การงานของท่านค่อนข้างที่จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันด่วนมีงานเข้ามาเยอะมีงานใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงนะคะในตรงจุดนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของภายในครอบครัวของท่านอาจมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันหรือในเรื่องของรถเรื่องของบ้านและก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านนั้นดาวมฤตยูดวงนี้อยู่ในเรื่องอะไรนั่นเองค่ะและในเรื่องอันดับต่อไปที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องการเงินนะคะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินนะคะกลางเดือนของธันวาคมก็จะโคจรไปอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเงินในลักษณะว่ามีจุดรั่วไหลมีเงินที่ค่อนข้างที่จะหาฝืดเคืองสักเล็กน้อยนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังอาจจะหมุนไม่ทันอะไรทำนองนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวการเงินมีเกณฑ์การโคจรเปลี่ยนไปทุกๆ1เดือนเพราะฉะนั้นการเงินก็อาจจะเป็นในลักษณะชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ควรจะบริหารในเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักและความผูกพันนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมีดาวพระเสาร์ค่ะมะเร็งที่ลัคนาของท่านนะคะหรือดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนของภพคู่ครองมาตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63แล้วนะคะดาวดวงนี้เขาอยู่ราศีไหนเขาอยู่นานมากๆค่ะประมาณ2ปีครึ่งเขาก็อยู่ตรงจุดนี้มาประมาณ2ปีแล้วนะคะท่านผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปประมาณ2ปีที่ผ่านมาบางท่านนะคะก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตแต่ เมื่อมีคนเข้ามาก็ตามนะคะความสุขก็ไม่ใช่มีค่ะก็มีความทุกข์อยู่นั่นเองหรือบางท่านที่มีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์นะคะอาจจะมีเกณฑ์เลิกลาต่อกันไปหรือถ้าไม่เลิกก็มีความทุกข์ระทมขมขื่นนะคะเหมือนไฟสุมขอนคิดขึ้นมาก็ทุกข์ไม่ใช่ทุกข์แบบวูบปั๊บแล้วก็จบมันไม่ใช่นะคะมันต่อเนื่องยาวนานนะคะความทุกข์เขาแบบว่าในลักษณะแบบ มีมาเรื่อยๆตลอดระยะเวลานั่นเองแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้อดทนนะคะดาวดวงนี้อยู่มา2ปีแล้วค่ะอีกไม่กี่เดือนนะคะประมาณต้นปีหน้าเขาก็จะโคจรออกจากตรงนี้แล้วนะคะทุกอย่างก็อาจจะแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบทุกวันนี้ก็อาจจะมีอะไรที่เด่นชัดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกรกฎค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ